ดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพชรวานรนายกสร้อยตทเวียงยองครับ
ครับอ่าแฟนมวยที่ติดตามผ่านทางช่อง True for You จะได้ดูคู่นี้ด้วยตอนแรกจะชกช่วงสองนะ
ครับ
แล้วก็มีปรับมาเป็นช่วงแรกนะครับ เจอกับคู่ปรับเก่า
ครับสั่งฟ้า
ชื่อว่าสั่งฟ้าไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเราเคยเจอมาครั้งหนึ่งวันนั้นโดนอะไรอ่ะ
ก็น่าจะล้ม ล้มครั้งแรกแล้วลุกขึ้นมาหน้ามืดมากครับ
ครับ หรอแสดงว่าซ้อมไม่ดีอะสิไฟต์นั้น
ก็ซ้อมดีครับ
แล้วมันมาหน้ามืดได้ไง หรือ
หน้ามืดแล้วก็ถอยแล้วโดนแทงแล้วก็โดนน็อกเลยครับ
หรอ คือตอนนั้นเหมือนร่างกายอาจจะยังไม่ดีด้วยมั้งใช่ไหมแล้วกลับมาครั้งนี้เนี่ย เราชกกี่ไฟต์แล้วในในช่วงหลังๆบัลลังก์เงินสองไฟต์
ช่วงหลังก็ สามสี่ใบแล้วครับ
อ่ามีกับใครบ้าง
ก็มีเพชรลุงแล้วก็บัลลังก์เงิน
ครับ
สองครั้งครับ
ครับ ล่าสุดนี่ชนะบัลลังก์เงินขาดเลยเนาะโอ้เหลือเชื่อนะ เพราะว่าไฟต์แรกนี่แลกกันสนุกดูเดือด
ครับ
นะครับ ส่วนไฟต์นี้น้ำหนักเท่าไหร่
ไฟต์นี้น้ำหนักร้อยสิบสี่ครับ
น้องชายมาเท่าไหร่
มาร้อยสิบสี่จุดสองครับ
ครับรถสบายๆนะนะครับ เห็นเนื้อตัวคู่ชกแล้วเป็นไง
ก็พอได้ครับ
เขาลอยกว่าหน่อยมั้ง
ครับลอยกว่าไหน
ใช่ไหมแล้วการที่ซ้อมเราซ้อมมากี่วัน
ก็ไปเสร็จพักสองวันแล้วก็ซ้อมนะครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
อ่า กับพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยใช่ไหมอยู่กับพวกใครบ้างนักมวยที่ซ้อมด้วยกันน่ะ
ก็มีเด็กๆครับ
ครับ
แล้วก็มาฝรั่งช่วยปั้มครับ
อ๋อในค่ายก็มีฝรั่งมาเรียนหลายคนอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ร่างกายสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
น้ำหนักนี้เวทนี้โอเค
โอเคครับ
ตอนนี้ไปปล่อยเท่าไหร่ก่อนคุม
ห้าสิบหกครับ
ครับ จากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สกลนครครับ
อ่า ฝากแฟนมวยหน่อยครับ วันนี้
ก็ฝากติดตามนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ไม่ผิดหวังนะ เรามวยซ้ายนะครับ โอเค นี่เพชรวานร ใช้สีเสื้ออะไร
นายกสร้อยครับ
อ่าโอเค นายกสร้อยทตเวียงยง โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องชายโอ้โห
สวัสดีครับ
หลายคนคิดถึงเลยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมสั่งฟ้านอนวัดยิมครับ
ครับวันนี้ก็ตอนแรกเราจะเป็นคู่เอกช่วงสอง เห็นมีการปรับมาชกในช่วงแรกแล้ว
ครับผม ครับผม
สั่งฟ้าเจอกับ
เจอกับเพชรวานรครับ
ครับ เคยเจอไหม
เคยครับ
กี่รอบอ่ะ
หนึ่งรอบครับ
อ๋อ รอบเดียวเหรอ เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะน็อกครับ
น็อกยกที่
ยกสามครับ
นานยังอ่ะ
สองปีแล้วมั้งครับ
อ๋อ ก่อนก่อนโควิดใช่ไหม
ครับ
น็อกยกสามด้วยศอก
เข่าครับ
เขาเหรอโอ้แทงเขาน็อกเลยนะครับ แล้วเป็นไงหายไปนานทำไมคนอื่นเขามาชกกันไฟต์สองไฟต์แล้ว นอนว่ายิมทำไมเราเพิ่งกลับมาเนี่ย
ก็หยุด
ครับ
ชกไปไปทำงานแล้วก็กลับมาทำร่างกายครับ
อ๋อ แล้วกลับมาทำร่างกายได้ประมาณสักกี่เดือน
สามแล้วครับ
สามเดือนเลยเหรอ
หลังปีใหม่มาก็เข้าซ้อมเลยครับ
โอ้โห โอ้ซ้อมนานมากเลย ก็ซ้อมอยู่กับพวกสมิงเดชเพชรอนุวัฒน์อะไรพวกนี้นะ
ครับ
เราเนี่ยดีกรีเคยเป็นแชมป์ของราชดำเนินปะ
ครับผม
กี่เส้น
เส้นเดียวครับ
เส้นเดียวร้อย
ร้อยแปด
ร้อยแปด แล้วก็เคยเจอกับมวยดังๆมาเยอะ พวกแพรวพราวก็เจอมาแล้วดิ
ครับ
ใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ยวางแผนไว้ยังไงครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
วางเกมวางแผนไปเรื่อยๆ
อ่า
ดูจังหวะเอา
ครับ เราก็มวยฝีมือ
ครับผม
ตีนซ้ายตีนขวา
ก็
หรือได้หมด
ได้หมด
แต่จริง ๆ เราเป็นมวย
ขวาครับ
ขวา แต่ว่าตีนซ้ายก็เตะได้
ครับผม
เพชรวานอนมีอะไรน่ากลัว
ก็มีหมัดกับแข้งซ้ายครับ
อ่า น้ำหนักตัววันนี้ทำไมผ่านไวจัง
ก็สบายๆครับ
ครับ มาลดทีเดียวผ่านเลย
ครับผม
ไปปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้สั่งฟ้า
ห้าสามห้าสี่ครับ
ครับ เราคนที่ไหนเนี่ย
คนนครราชสีมาครับ
อ่าโคราชนะอ่าฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับ ครับฝากแฟนมวยด้วยครับ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่ครับวันนี้ครับ
โอเค ร่างกายกลับมานะ
ครับผม
อ่าดูเนื้อตัวหน่อย อ่า นี่คือสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะครับ จะเจอกับ อ่า เพชรวานอนอีกครั้งหนึ่ง เคยน็อกมา ขอบคุณครับ